สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านดวงดาวฟาร์มนะคะ ก็มีการห้าสอพื้นที่ตู้ฟักไข่นะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้ไข่ไก่งวง ไข่ไก่ดำนะคะ แล้วก็ที่ตามมาคือไข่ไก่ต๊อกนะคะ ก็จะเริ่มไข่แล้วนะคะ ดังนั้นวิธีการจัดการหรือว่าการบริหารการจัดการตู้ฟักไข่ก็คือ ทุกๆ10 วันหรือว่าทุกๆ2 อาทิตย์นะคะดวงดาวฟาร์มก็จะมีการคัดไข่ หรือว่านำไข่ออกมาเช็คนะคะ เพื่อตรวจสอบไข่ที่ไม่มีเชื้อนะคะ เพื่อที่จะนำไข่ชุดใหม่เข้าไปนะคะ ก็วิธีการนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะนำไข่นะคะที่เก็บมาได้นะคะนำไข่ที่เก็บมาได้นำมาวางจัดเรียงนะคะ แล้วก็คัดเลือกไข่ที่ไม่สมบูรณ์นะคะ อย่างเช่น ไข่ฟองเล็กเกินไปแหลมเรียว หรือว่ามีตำหนินะคะ ไข่แตกไข่ยุบนะคะ รูปทรงไม่สวยงาม ตัวนั้นเราจะไม่นำมาฟักนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางท่านมีคำถามถามเข้ามาว่า ไข่เนี่ยวิธีการฆ่าเชื้อฆ่ายังไง หรือว่าทำความสะอาดนะคะ ก็วิธีการง่าย ๆนะคะ ก็เราจะใช้ฝอยขัดหม้อ ขัดผิวไข่เบาๆนะคะ แล้วก็ฟองน้ำเช็ดนะคะ ตามด้วยแอลกอฮอล์นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการฆ่าเชื้อนะคะ เราไม่จำเป็นต้องมีการรมควันนะคะ เนื่องจากว่าไก่ที่ฟาร์มของเรานะคะ ปริมาณแต่ละวันก็ไม่มากนะคะ ก็ประมาณเกือบ 20 ฟองนะคะ เราใช้การฆ่าเชื้อแบบวิถีพื้นบ้านนะคะ โดยการเช็ดทำความสะอาดปกติ เพราะว่าไข่ของเราไม่ได้รับฟักนะคะ จากที่อื่นเข้ามา เนื่องจากว่าไก่ของเราเนี่ยก็มีการสวอปหาไข้หวัดนกทุกเดือนนะคะ ก็ไม่มีผลเสี่ยงในเรื่องของโรคนะคะ แล้วก็มีการสุขาภิบาลไก่ของเราที่ฟาร์มอยู่แล้วนะคะ ก็เราก็จะมีการตรวจเช็คไข่ทำความสะอาดไข่เสร็จแล้วนะคะ ก่อนนำไข่เข้าตู้นะคะ เราก็จะมีการลงวันที่นะคะยกตัวอย่างเช่น ไข่ตัวเนี้ยไข่ไก่งวงนะคะ ก็ไข่ไก่งวงเนี่ย เราจะลงวันที่อย่างเช่นวันที่ 16 เดือน 3 หรือว่าเดือนมีนาก็เขียนว่า 16-3 นะคะ ก็ไข่ไก่งวงเนี่ยอายุการฟัก 28 วันนะคะ แต่ถ้าเลยนะคะ เราก็จะต้องนำออกมาเช็คว่าเหตุผลการไม่ฟักเพราะอะไรไข่อาจจะเสียนะคะ เราก็อาจจะเอาออกมาข้างนอกนะคะ อันนี้คิดว่าน่าจะเสียนะคะ ตรงนี้ก็เราก็นำออกมาวางไว้นะคะ ก็สำหรับไข่ไก่ดำนะคะ อัตราการฟักนะคะ 21 วันนะคะ ตรงนี้ แล้วทีนี้ มีคำถามถามว่า ไข่เชื้อปกติแล้วเนี่ย ดวงดาวฟาร์มเนี่ยมีการจำหน่ายไข่เชื้อเนี่ย เรา จำหน่ายไข่เชื้อยังไงอะไร เพื่อป้องกันไม่ให้ เกิดการกระทบกระเทือนหรือว่าเชื้อตายนะคะสำหรับการขายไข่เชื้อดวงดาวฟาร์มจะขายไข่เชื้อ ก็อายุไข่ก็ไม่เกิน10 วันนะคะ สำหรับไข่เพราะว่าถ้าเกินนั้นหรือว่าแก่ตัวไปเนี่ยอาจจะมีผลกระทบในการเคลื่อนย้ายแต่ถ้าเป็นระยะทางที่ไม่ไกลมากนะคะส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงดวงดาวก็อาจจะมีการแพ็คอย่างดีนะคะเพื่อป้องกันการแตก แล้วก็ การ เสียหายของไข่นะคะราคาไข่ไก่ดำก็ฟองละ30มีเชื้อ ไข่ไก่งวง50แล้วก็ไข่ไก่ต๊อกฟองละ25นะคะ ก็ สำหรับ กิจกรรมการบริหารการจัดการนะคะตู้ฟักไข่นะคะ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะคะ วันนี้นะคะ ตรวจเช็คนะคะจะใช้เวลาประมาณเกือบ3 ชั่วโมงนะคะเผื่อทำความสะอาดตู้แล้วก็เช็คไข่นะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ไข่นะคะไข่บางฟองที่เสียแล้วดวงดาวฟาร์มก็มีการบริหารการจัดการในเรื่องของการต่อยอดกิจกรรมการต่อยอดก็คือมีการนำไข่ที่เสียนะคะไม่ว่าจะเป็นไข่เน่าไข่ไม่มีเชื้อไข่ข้าวก็นำไปต้มนะคะเพื่อออกจำหน่ายนะคะให้กับกลุ่มเกษตรกร หรือว่าลูกค้าในพื้นที่นะคะเพราะว่ากลุ่มเป้าหมายของดวงดาวฟาร์มก็มีนะคะไข่ข้าวนะคะเขาก็บริโภคกันราคาขายไข่ข้าวก็ ตัวอย่างเช่นไข่ไก่ดำนะคะไข่ไก่ดำประมาณนี้นะคะดวงดาวฟาร์มก็จะขาย4ฟอง10นะคะส่วนไข่ไก่งวงก็3ฟอง10อันนี้คือต้มเรียบร้อยสุกเรียบร้อยพร้อมทานนะคะ นี่คือหลักการบริหารการจัดการในเรื่องของการต่อยอดนะคะไข่ที่นี่จะไม่เสียนะคะ ถ้าสมมุติว่า คัดเสร็จแล้วเนี่ยมีไข่เสียไข่อะไรเราจะไม่ทิ้งนะคะเราก็จะมีการต่อยอดโดยการต้มไข่จำหน่าย นะคะดวงดาวฟาร์มก็จะปั่นจักรยานในเข้าไปในหมู่บ้านแล้วก็ขายไข่นะคะตรงนี้ส่วนเปลือกไข่ที่ลูกไก่ฟักออกมาแล้วเนี่ยดวงดาวฟาร์มก็จะนำไปตากแดดสัก 1-2 แดดแล้วก็ขยำแล้วก็โรยให้ปลากินนะคะนี่คือการจัดการในเรื่องของการทำเกษตร ควบคู่กับการเลี้ยงสัตว์นะคะสำหรับท่านใดสนใจกิจกรรมบ้านสวนดวงดาวฟาร์มนะคะก็สามารถติดตามทาง YouTube ได้นะคะหรือว่าแอดไลน์มาที่ 085 746 9766 ดวงดาวฟาร์มสกลนครพิกัดอำเภอโพนนาแก้วนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ